เคยลองคิดไหมว่า จุดที่เงียบที่สุดมักเป็นจุดที่อันตรายที่สุด ถ้าคุณคิดว่าสนามรบแห่งอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีแค่ทะเลจีนใต้ คุณมองข้ามพื้นที่ที่สำคัญที่สุดไปแล้วครับ เพราะตอนนี้มหาอำนาจระดับโลกไม่ได้จับตามองแค่กรุงเทพหรือภูเก็ต แต่พวกเขากำลังจับตามองอ่าวไทย ในฐานะศูนย์บัญชาการทางทะเลที่สำคัญและถูกปิดซ่อนที่สุดของอาเซียน และความเคลื่อนไหวนี้จะเปลี่ยนสมการความมั่นคงของภูมิภาคไปตลอดกาล หนึ่ง อ่าวไทย คุณสมบัติทางภูมิศาสตร์ และความได้เปรียบในการซ่อนตัว อ่าวไทยมีความพิเศษทางกายภาพที่เหนือกว่าพื้นที่ทะเลเปิดอื่น ๆ ในอาเซียนอย่างมาก นี่คือปัจจัยเชิงรุทภูมิศาสตร์ ที่ทำให้มหาอำนาจต้องหันมาให้ความสนใจ อ่าวไทยมีลักษณะทางภูมิประเทศเป็นทะเลปิด หรือ semi enclosed sea ที่มีทางเข้าออกสู่ทะเลจีนใต้ค่อนข้างจำกัด การเข้ามาของกองเรือขนาดใหญ่จากภายนอก จึงสามารถถูกเฝ้าระวังและจำกัดการเคลื่อนไหวได้อย่างชัดเจนกว่าอย่างมากทำให้เป็นพื้นที่ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการฝึกซ้อมทางยุทธวิธี หรือการเป็นจุดพักกำลังสำรอง หรือ Reserve Staging Area ของกองทัพเรือโดยลดโอกาสการถูกสอดแนมจากดาวเทียม หรืออากาศยานลาดตระเวนต่างชาติ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ความได้เปรียบด้าน hydrography หรือลักษณะความลึกและสภาพกระแสน้ำในอ่าวไทย ที่แตกต่างจากทะเลลึกอย่างชัดเจน ลักษณะทะเลที่ตื้นและมีลักษณะเฉพาะนี้ เอื้อให้การใช้เทคโนโลยีบางประเภทในการตรวจจับเรือดำน้ำทำได้ง่ายขึ้นในพื้นที่บางส่วน ตรงกันข้ามกับทะเลเปิด ซึ่งเป็นความได้เปรียบทางธรรมชาติ ที่กองทัพเรือไทยกำลังใช้ประโยชน์ในการพัฒนาระบบเฝ้าระวังใต้น้ำอ่าวไทยจึงถูกมองเป็นพื้นที่ปิดประตูหลังบ้านที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถใช้เป็นฐานปฏิบัติการหลักได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกโจมตีทางยุทธศาสตร์จากระยะไกลในยามที่เกิดวิกฤต สอง. การผสานกำลังของโครงสร้างพื้นฐาน ฐานทัพ อี อี ซี และพลังงาน ศักยภาพของไทยไม่ได้มาจากกองทัพเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการรวมโครงสร้างพื้นฐานทางการทหาร เข้ากับระบบเศรษฐกิจขนาดใหญ่ทำให้เกิดเป็นศูนย์กลางยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบ เรามีฐานทัพเรือสัตหีบ และสนามบินอู่ตะเภา ซึ่งถือเป็นศูนย์โลจิสติกส์แบบ ทู in วัน ที่สำคัญที่สุดในอาเซียน ฐานทัพเรือสัตหีบไม่ได้มีแค่ท่าเรือจอดเรือ แต่ยังมีโรงซ่อมบำรุงและอู่ต่อเรือ ที่สามารถรองรับการซ่อมบำรุงขั้นสูงของเรือรบขนาดใหญ่ได้ ขณะที่สนามบินอู่ตะเภาซึ่งอยู่ภายใต้การพัฒนาของ อี อี ซี ทำให้กองทัพเรือมีฐานสนับสนุนทางอากาศขนาดใหญ่ ที่สามารถใช้ร่วมกับภาคพลเรือนได้ ความสามารถในการปรับเปลี่ยนจากพลเรือนเป็นทหารอย่างรวดเร็ว หรือ Dual Use Capacity ทำให้การระดมพลและเครื่องมือเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที และนี่คือหัวใจสำคัญ อ่าวไทยคือตลาดพลังงานก๊าซอาเซียน เพียงแค่ดูแผนที่ท่อก๊าซที่เชื่อมโยงระหว่างไทยมาเลเซียเวียดนาม เราจะเห็นชัดว่าอ่าวไทยคือศูนย์กระจายก๊าซธรรมชาติของภูมิภาค ใครก็ตามที่สามารถคุมพื้นที่แหล่งพลังงานหลัก เช่นแหล่งบงกช แหล่งเอราวัณ และระบบส่งก๊าซของปตทได้ นั่นคือการคุมสายเลือดเศรษฐกิจไทย และส่วนหนึ่งของเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การยกระดับกองทัพเรือจึงไม่ใช่เรื่องของศักดิ์ศรี แต่เป็นความจำเป็นทางเศรษฐศาสตร์การเมือง ที่ต้องปกป้องผลประโยชน์มูลค่าหลายแสนล้านบาท สาม. การพัฒนากำลังรบแบบไม่สร้างความตื่นตระหนก เน้นการพัฒนาเครือข่าย ไทยเลือกใช้วิธีเสริมกำลังทางทะเลแบบเงียบแต่หนัก โดยเน้นไปที่การสร้างขีดความสามารถในการควบคุมพื้นที่ มากกว่าการโชว์อาวุธใหญ่ที่ฉูดฉาด แทนที่จะเน้นแต่เรือดำน้ำซึ่งเป็นประเด็นถกเถียง การลงทุนที่สำคัญกว่าและเงียบกว่าคือ ระบบตรวจจับและเครือข่ายใต้น้ำ หรือ Underwater Monitoring Networks ระบบนี้กำลังถูกพัฒนาเพื่อสร้างกำแพงเซ็นเซอร์ที่มองไม่เห็น ซึ่งจะจำกัดพื้นที่ปฏิบัติการของเรือดำน้ำ หรือยานใต้น้ำอัตโนมัติของศัตรูในอ่าวไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือการใช้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ เพื่อทดแทนอาวุธหลักในพื้นที่ภูมิประเทศเฉพาะ หัวใจของการพัฒนากองทัพเรือยุคใหม่คือ การสร้างระบบบัญชาการและควบคุม หรือ ซี โฟร์ ไอ เอส อาร์ ที่เชื่อมโยงข้อมูลจากทุกแหล่งเข้าสู่ศูนย์บัญชาการเดียวทำให้สามารถรวบรวมข้อมูลจากโดรนตรวจการระยะไกล หรือ เมล ยู เอ วี เรดาร์ชายฝั่ง และเรือรบเข้าสู่ภาพรวมการปฏิบัติการร่วมกัน หรือ Real Time Common Operating Picture ทำให้ผู้บัญชาการสามารถตัดสินใจตอบสนองต่อภัยคุกคามได้เร็วกว่าประเทศที่ยังใช้ระบบแยกส่วน การพัฒนานี้รวมถึงการอัปเกรดระบบอาวุธ และเรดาร์บนเรือรบชุดเดิมให้มีความทันสมัยทำให้กองทัพเรือสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการรบได้อย่างคุ้มค่าต่อการลงทุน สี่. อ่าวไทย ทางเลือกสำรองในการเลี่ยงความเสี่ยงช่องแคบมะละกา มหาอำนาจระดับโลกทั้งจีนและสหรัฐ ไม่ได้มองไทยแค่เรื่องการค้าขาย แต่กำลังมองไทยในฐานะทางรอดเชิงยุทธศาสตร์ ในกรณีที่เกิดวิกฤตใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สาเหตุหลักมาจากความเปราะบางของช่องแคบมะละกา ซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือหลักที่ลำเลียงพลังงานและสินค้า หากช่องแคบนี้ถูกปิดกั้นด้วยเหตุผลทางสงครามหรือการก่อการร้าย นั่นหมายถึงการล่มสลายทางเศรษฐกิจของหลายประเทศ การพึ่งพามะละกา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จึงเป็นความเสี่ยงทางยุทธศาสตร์ที่มหาอำนาจไม่สามารถรับได้ อ่าวไทยจึงมีศักยภาพในการเป็นเส้นทางสำรองที่สมบูรณ์แบบ และเป็นจุดถ่ายโอโลจิสติกส์ที่สำคัญ สามารถเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าและพลังงานไปยังเพื่อนบ้านได้ง่าย โดยเฉพาะการเข้าสู่พื้นที่อินโดจีน และจีนตอนเหนือ นี่คือเหตุผลที่หลายประเทศให้ความสนใจในโครงการโครงสร้างพื้นฐานข้ามคาบสมุทรของไทย เพราะมันจะช่วยลดการพึ่งพามะละกาได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ด้วยนโยบายการทูตที่ยืดหยุ่นและสมดุลกับทั้งตะวันตกและตะวันออกทำให้ไทยสามารถดำรงสถานะเป็นศูนย์กลางความเป็นกลาง หรือ potential neutral hub ได้น่าถือที่สุดในภูมิภาคสำหรับการสนับสนุนทางโลจิสติกส์ในสถานการณ์ตึงเครียด ห้า. บทบาทของไทยในฐานะศูนย์กลางควบคุมทะเลตะวันออก และการวางตัวบนเวทีโลก การที่ไทยถูกมองเป็น naval hub หรือศูนย์กลางทางทะเล ไม่ได้หมายถึงการยอมให้ใครมาตั้งฐานทัพ แต่หมายถึงมีอำนาจต่อรองที่เพิ่มขึ้นในเวทีโลก การมีโครงสร้างพื้นฐานและขีดความสามารถทางการทหารที่พร้อมใช้งานทำให้ไทยสามารถใช้ประโยชน์สิ่งนี้ เป็นเครื่องมือทางการทูตเพื่อแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ หรือความช่วยเหลือทางเทคนิคจากมหาอำนาจ การมีสถานะที่แข็งแกร่งนี้ทำให้ไทยเป็นผู้เล่นหลักด้านความมั่นคงทางทะเล ที่ไม่สามารถถูกมองข้ามได้ในการกำหนดมาตรฐานและดำเนินการด้านความปลอดภัยเส้นทางเดินเรือ ในอ่าวไทยและภูมิภาคใกล้เคียง การยกระดับศักยภาพทางทะเลของไทย ยังเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังเพื่อนบ้านและมหาอำนาจว่า ไทยมีเจตจำนงและความสามารถในการปกป้องผลประโยชน์ของตนเองอย่างแท้จริง ซึ่งนำไปสู่ความเคารพในฐานะผู้เล่นที่สำคัญในอาเซียน และเป็นศูนย์กลางในการรับมือกับภัยคุกคามข้ามชาติได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย หก สรุป ประเทศไทยอาจไม่มีกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่เรามีสิ่งที่สำคัญที่สุด คือตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์ และโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารที่ครบวงจร เพราะใครที่สามารถควบคุมความมั่นคง และใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานในอ่าวไทยได้ นั่นเท่ากับว่าพวกเขากำลังควบคุมการไหลเวียนของพลังงาน และเส้นเลือดทางเศรษฐกิจของภูมิภาคไว้ได้ทันที นี่แหละทำไมโลกถึงจับตาไทย ในฐานะฐานทัพเรือที่สำคัญที่สุดในอาเซียน